สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Mitsubishi นะครับตัวนี้น่าจะเป็นแอททานะ หรือ Mirage เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังอีกทีอ๋อตัวนี้เป็น Mirage นะครับขอโทษนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับสเปคจะเป็นล้อ Ce ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด off สี่สิบ นะครับล้อด้วยยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับเป็นยาง Landsail นะครับแล้วก็ล้อจะเป็นของงานไทยออโต้ออปชั่นงาน casting นะครับไม่ใช่ล้อเบานะครับเป็นสเปค สี่สิบ ไม่ล้นนะครับล้อจะหุบมากๆนะครับกับตัวนี้ คันนี้เดิมๆโรงงานยังไม่ได้โหลดนะครับกับตัว Mitsu Mirage นะครับ ผมให้ดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยว ให้ดูล้อข้างหลังก่อนดีกว่านะครับว่ามันล้นหรือไม่ล้นนะครับ ด้านหลังพอดีเป๊ะ เป๊ะมากนะครับนี่นะครับกับความสูงเดี๋ยวผมพาไปดูความสูงขอใช้นิ้วมือสอดแล้วกันนะครับง่ายๆใช้นิ้วมือสอดตอนนี้ตอนนี้สี่สี่นิ้วมือแบบ มันคับนะ แบบเข้าไม่ได้นะก็คือสี่นิ้วมือคับคับเลยนะครับของส่วนด้านหลังที่เป็นโช้คเดิมนะครับย้ำว่าโช้คเดิมกับยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับก็โช้คเดิมอยู่นะครับ ลองดู หน้าหลังเท่ากันเป๊ะเลยนะคือสามสี่นิ้วมือเนี่ยสี่นิ้วเนี่ยคือคับเข้าไม่ได้แล้ว อ่านี่คือเดิมเลยนะครับตรงนี้เมื่อกี้ลองเลี้ยวดูนะครับสบายนะครับไม่ติดนะครับหน้าหลังเพราะว่าของเดิมมาจะเป็นขอบสิบสี่นิ้วนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นสิบห้าเลยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูส่วนของหน้าตรงนะครับตรงนี้ นี่นะครับทรงจะประมาณนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ กับยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าล้อหน้าจะล้นขนาดไหนนะครับหรือว่าหุบหรือเปล่ามาดูกันนะครับ อ่ะ หุบเลยนะครับตอนนี้คือหุบหายเข้าไปในซุ้มเลยนะครับผมถ้าจำผมว่าไม่ติดแน่นอนนะครับส่วนของด้านหน้าเนี่ยหุบหายเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับอ่ะถอยมาไกลๆให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยหุบหายไปเลยนะครับ คันนี้วิ่งตรงมาจากระยองนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับวิ่งมาไกลมากนะครับเพื่อที่จะมาจัดล้อชุดนี้โดยตรงนะครับกับทางร้านนครทรัพย์ยางยนต์เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆกันต่อดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อ Ce ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นงานไทย Aow หรือที่เรียกกันว่า Auto Option นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อเบา Flow Forming นะ เป็นล้อ Casting นะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด off สี่สิบ นะครับ ย้ำว่า off สี่สิบ นะครับ ใส่แล้วมันจะไม่ล้นนะ กับยาง Landsail นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดยางไทยตัวนี้บอกเลยว่าขึ้นยางโคตรสวยนะครับ Made in Thailand ชัดเจนนะครับ กับสเปค หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อค่อนข้างอมเยอะมากนี่นะครับ อมหายเลยนะครับ อมแบบโคตรๆนะครับ ยางจะเป็นลายเดียวกับตระกูล Bridgestone อาร์ อี นะครับ นี่นะครับ สวยมาก เนี่ย ทั้งดอกยางทั้งแก้มที่แบบขึ้นตรงนะครับ กับกว้างเจ็ดเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ ตัวล้อตัวนี้จะเป็นก้านตรงเหมือนกันนะครับ มีออฟเซ็ตตรงนี้ลึกอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ตรงเนี้ย มีฝากลางให้เลยนะ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ติดนะครับ สวยเลยสเกลนี้นะครับ ใส่ได้กับทุกรุ่นนะ ไม่ใช่ว่ารุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ จะเป็นพวก Honda Jazz City ก็ใส่ได้ปกติเลยนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งหุบนะครับ แก้ปัญหาได้ดีนะครับ กับสเปคนี้ โอเค ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ล้อเปล่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยาง เจ็ดพัน นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของล้อยางนะครับโอเคนะครับ ผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาล้อยางตัวนี้อยู่นะครับผมสนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ กับเบอร์โทรด้านบนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ร้านจะอยู่หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับ เลยเทศบาลบางกลางมาประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดกับร้านคาแคร์เจ็ด Day เซเว่น Day นะครับ สปา นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ